สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คน มื้อนี้บ่าวดำได้เป็นต้มปลาข่อใหญ่เลยเด้อพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเนื้อ ใส่แบบฮ้อนๆเลยครับมื้อนี้ <laughs> ใส่กับแจ่ว แจ่วบักพริกเขียวๆ จี่นะพี่น้องเนาะ แจ่วปลาแดกนัวๆคือเก่านำบ่าวดำ เพิ่มน้ำจักหน่อยพี่น้อง ใส่แบบฮ้อนๆคือเก่าอยู่บ่นี่ ผักแกล้มเฮาก็มีผักกาดแก้วมานำครับ หมากมะระ ได้หมากถั่วพูมาพร้อมมื้อนี้ ผักกาดหิน ยอดผักคะน้า ใส่กับบรรยากาศหัวลมออกได้ครับ ก็เลยได้ปลาข่อใหญ่ <laughs> เปิดติบข้าวแล้วบาด จักหน่อยต้มมันสิเย็นเนาะพี่น้องเนาะ ชิมน้ำต้มนี่แหละก่อน โอ้ พอดีอุ่นๆเลยพี่น้อง เผื่อบ่าวดำลงมาเนาะ แจ่วคือนัวดีแท้พี่น้องมื้อนี้ ลองซดใส่แจ่วเบิ่งพี่น้อง เนื้อปลาข่อหวานๆ ใส่กับหมากมะระ <coughs> คักพี่น้อง โอ้ <coughs> โอ้ <coughs> สมัครแจ่วบ่พี่น้อง หวานลงจ่วยๆเลยปลาข่อใหญ่พี่น้อง แก้มมันพี่น้อง แก้มใหญ่ๆเลย ขี้คือบ่มีเนาะปลาข่อมื้อนี้ โอ้ คุยเอาโลดพี่น้องแจ่ว เบิ่ง ดูดหัวมันลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ดอกข้าวออกเลยครับ ข้าวใหม่ปลามันเพิ่นว่า มันอีหลีพี่น้อง ขนาดข้าวบ่ทันละเกี่ยวหลายเด้อนี่ กำลังเริ่มเกี่ยวแต่ข้าวดอเนาะครับเนาะ ข้าว กข เพิ่งเริ่ม ผักหินงามๆเลยครับ ใส่ตอนใดก็แซ่บผู้ตอนเด้อพี่น้อง ถอดกลางมันก่อน ถอดดูก่อนพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย ตาอ่อนซ้อนแต่สีเนาะ ขาวโอซัวอยู่ครับ มาเด้อ แซ่บๆนำบ่าวดำ เบิ่ง โอ้ เบิ่ง ยุบตุ้ยแจ่วเบิ่งก่อนนะพี่น้อง จักว่าคัก ข่าอ่อนใส่นำครับ กางก่อน นอนกลางคาคอได้เนาะครับเนาะ โอ้ ใส่เอา ใส่เอา เหื่อแตกเลยพี่น้อง ดึงมาแจ่วเนี่ยพี่น้อง คักๆโลด ให้พี่น้องเบิ่งกัน ใส่ส้มมะขามอ่อนเด้อพี่น้องมื้อนี้ โอ้ เบิ่ง พี่น้องเอ้ย ขี้อยู่พี่ โอ้ บักใหญ่เลย โอ้ เบิ่ง ยุบเอาเลยเนาะ นั่น ลมวอนๆมาเลยเด้อบาด โอ้ น้ำบกแล้วพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เหลือแต่ตอน มา คักคือเก่า ของแซ่บบ้านเฮา เข้ากันเซ้ยพี่น้องเอ้ย ดอกข้าวกำลังหล่นนะครับพี่น้อง หอมกรุบเลย หอมดอกข้าวใหม่ ขออนุญาตเล็มหัวจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละวางแซ่บมันพี่น้อง หัวใหญ่ๆเลย เบิ่งจุจักบาด บ้า คือมันแท้นอ หรือว่าบ่ได้เป็นนำบ่ได้กินเหิงบ่เนาะครับเนาะ เบิดแซ่บนำวางหัวมันเลยพี่น้อง คุยใส่แจ่วเบิ่ง โอ้ กลางเนาะพี่น้องเนาะ ดึงมาแก้วนี่วางเสียบคัก คันบ่ระวังก้างคาคอเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ คักคักคัก โอ้ พี่ ตอนใหญ่มัน แบบนี้มันต้องจ้ำแจ่วเนาะพี่น้องเนาะ เนื้อขาวๆ นั่นนี่ ซดเอา ซดเอา น้ำนัวเบิดปลาซ้ำพี่น้องเอ้ย ปลานี่แหละ แซ่บคักพี่น้องเอ้ย ลมพัดหัวลมออก เพิ่นก็ออกมาเลาะแล้วว่าปลาข่อใหญ่ เล็มดูก่อนพี่น้อง เบิ่ง ตุ้ยใส่แจ่วคักโลด ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้อง เบิ่ง ตบด้วยข่าอ่อน เบิ่ง ทอดก้างมาเด้อพี่น้องเด้อ ก้างหลาย กุ้ยแจ่วโลดนี่ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย บาดนี้พอแล้ว โอ้ย แซ่บคักพี่น้องเอ้ย เอาเป็นว่าผิดพลาดประการใดบ่าวดำก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อครับเด้อ บางเทื่อก็อาจสิบ่สุภาพเนาะครับเนาะ บางเทื่อก็ต้องขอโทษนำหลายๆ เอา บ่าวดำก็ขอบคุณทางคอมเมนต์นำเด้อครับเด้อ บางเทื่อก็ตอบช้าไปแน่เนาะครับเนาะ แต่บ่าวดำก็พยายามตอบคู่คนนั่นแหละครับ คอมเมนต์ก็ เพราะว่าประมาณจักทุ่มหนึ่งหรือ 2 ทุ่มพุ้นแหละครับ บ่าวดำสิเลาะตอบคอมเมนต์ให้ ผู้เข้ามาติดตามก็ขอบคุณหลายๆ ผู้บ่ทันติดตามก็กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวดำนำเด้อครับเด้อ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ต้มปลาข่อใหญ่ๆแซ่บๆนี่ก็เอาไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ